สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ณศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามชั้น สี่ ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม สังกัดศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอรายงานผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลบังคับใช้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายพระดลรุ่งโรจน์ธีระ เป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม แบ่งเป็น หนึ่ง กลุ่มงาน สอง ฝ่าย ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการ มีนายพรพิสุทธิ์บุญสิริ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน หนึ่งจุดสอง ฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการ มีนายอภิรักษ์สัตพันธ์ เป็นหัวหน้าฝ่าย หนึ่งจุดสาม ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัย มีนายพรพิสุทธิ์บุญสิริ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่าย สอง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบห้า คน แบ่งออกเป็น สองจุดหนึ่ง ข้าราชการจำนวน สิบ คน สองจุดสอง พนักงานราชการจำนวน ห้า คน สาม ยานพาหนะ เครื่องจักรกล มีรถยนต์จำนวน ห้า คัน และเรือตรวจการ หนึ่ง ลำ ดังนี้ สี่ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจำนวน เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบหก บาท โดยมีผลการเบิกจ่ายจำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดสิบ บาท แปดสิบหก สตางค์ คิดเป็น แปดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ห้า สถิติสาธารณภัยและอุบัติเหตุทางถนน ห้าจุดหนึ่ง สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าจุดสอง สถิติการเกิดสาธารณภัยจำนวน สิบหก ครั้ง แบ่งออกเป็น หนึ่ง อัคคีภัยจำนวน สิบสาม ครั้ง สอง ภัยอื่นๆ จำนวน สาม ครั้ง ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกจุดหนึ่ง กลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการ กิจกรรม โครงการที่ดำเนินการ จำนวน สิบสาม โครงการ โครงการนิทรรศการ เจ็ดสิบสอง พรรษา ปวงประชาร่มเย็น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการเสริมสร้างวินัยจราจรเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร และการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน จำนวน สอง รุ่น การดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการองค์กรในระดับพื้นที่ สมุทรสงครามร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการจัดกิจกรรมรณรงค์ เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขับเคลื่อนการดำเนินงานคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนระดับจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการ หนึ่ง การแจ้งเตือนสาธารณภัย จำนวน ยี่สิบสาม ครั้ง สอง โครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม ครั้ง โครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อัคคีภัย ภายในสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัคคีภัยตลาดน้ำอัมพวา ในรูปแบบการฝึกบนโต๊ะ Tabletop Exercise โครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อทดสอบแผนสนับสนุนการปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉิน ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ผ่านระบบออนไลน์ ดำเนินการฝึกในรูปแบบการฝึกบนโต๊ะ Tabletop Exercise สาม การจัดทำแผนเผชิญเหตุจำนวน ห้า แผน ดังนี้ สี่ ร่วมเป็นวิทยากรฝึกอบรมอปพร แบบจัดตั้ง ทบทวน จำนวน ห้า ครั้ง ห้า ร่วมภารกิจถวายความปลอดภัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หก โครงการลงแขกลงคลองเมืองแม่กลองสะอาด ตามแนวทางประชารัฐ และติดตามการใช้ประโยชน์ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด โครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา แปด การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา จำนวน หก ครั้ง เก้า การปรับปรุงฐานข้อมูลทรัพยากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสร็จเรียบร้อย ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัย หนึ่ง การลงพื้นที่แจกสิ่งของน้ำดื่ม และถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอัคคีภัย จำนวน เก้า ครั้ง สอง การประสานมูลนิธิปอเต็กตึง เพื่อลงพื้นที่แจกของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ จำนวน แปด ครั้ง สาม ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัย จำนวน สาม ครั้ง การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงานแต่อย่างใด
พระบารมีดังสายฝนทรงพระเมตตา